สวัสดีครับ แม่วันนี้มาดึกนะครับ 21:47 นาทีวันนี้ทั้งวันไม่ได้ลงคลิปนะครับลงตั้งแต่เมื่อวานเนาะนะครับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรก คลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสก็พยายามจะดูอยู่นะครับว่ามีคลิปอะไรเด็ดคลิปอะไรดังคลิปอะไรกระแสนะครับเอาหลักๆเลยนะครับก็ยังเป็นการเมืองนะครับกับการพระอยู่ที่เป็นกระแสณตอนนี้นะครับการพระก็เอาวัดพระบาทน้ำพุนะเกริ่นนำคร่าวๆนะครับการเมืองนะครับการทหารก็ตะเข็บชายแดนของเรานะครับก็เป็นข่าวคราวของแม่ทัพภาคที่2เหลือเวลาอีก50กว่าวันอันนั้นเราวางไว้กันก่อนณตอนนี้ปัจจุบันนะครับ 3 ทุ่มกว่าๆมีข่าวคราวนำมาฝากนะครับด่วนจี Channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิป คลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสนะครับแล้วก็คลิปที่มันเป็นประเด็นล่าสุดพยายามจะทำคลิปให้สั้นที่สุดและตัดต่อให้น้อยที่สุดนะครับณตอนนี้ฐิสานะครับ กลับมา on แล้วนะครับหายไป 3-4 วันเลยนะครับแม่ก็คราวที่แล้วบอกว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะ on ประมาณครั้ง2ครั้งวันนี้ก็ครั้งที่1แล้วนะครับคือน้องติดงานนะครับบางคนบอกว่าน้องไปไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะนะครับเอามาฝากให้ดูพรีเวดดิ้งน้องยังจำไม่ได้เลยว่าชุดเนี้ยถ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะเมื่อกี้น้องไลฟ์สดแล้วมีคนถามนะครับว่าชุด เจ้าสาวชุดแต่งงานไปถ่ายอะไรยังไงเมื่อไหร่สีขาวสีชมพูเนี่ยนะครับผมก็เลยไปหามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นชุดแบบไหนอะไรยังไงคือช่วงนี้นะครับก็ใช้คำว่าเป็นงานเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นพรีเวดดิ้งบ้างเป็นชุดของ สตูดิโอเป็นเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับอัดรายการเล็กๆน้อยๆบ้าง MV เพลงบ้างก็เลยเอามาฝากนะครับเดี๋ยวมีอะไรยังไงขาดตกบกพร่องก็จะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาดูเมื่อกี้เองไปเจอน้องกำลังทำลอนผมอยู่นะครับก็พร้อมที่จะนอนแต่ทำลอนผมไว้เตรียมงานวันพรุ่งนี้ฉะนั้นก็เลยเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับเนื้อหาใจความจะเป็นอะไรยังไงบอกได้เลยว่าณตอนนี้ยังไม่ทราบน้องออนยังไม่ถึง20นาทีก็พยายามจะมาตัดและมาแจ้งเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันก่อน อยู่ในช่วง PK ผมก็ชแวบออกมาทำคลิปแบบรวบรัดตัดตอนนะครับเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนไม่อย่างนั้นก็สักตีหนึ่งตีสองหรือว่าพรุ่งนี้เช้าจะขมวดคลิปสรุปคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องฐิสาน้องกันนะครับหรือว่าน้องเข้มนะครับ น้องเข้มน้องมุกเนาะนะครับก็จะตามมาให้นะครับเพราะว่า2คนนี้ก็ฮิตฮอตอยู่นะครับก็ตั้งแต่ย้ายมาซบช่องใหม่นะครับก็น้องไข่มุกเนาะนะครับใครเป็นแฟนคลับน้องเข้มน้องไข่มุกก็ลองพิมพ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะบ้างนะครับเพราะว่าเก่าๆส่วนมากจะเป็นแฟนคลับของน้องกันกับน้องฐิสานะครับอย่างที่บอกคลิปดีคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสพร้อมจะนำมาฝากนะครับอ่ะเราไปดูเนื้อหาใจความกันด้านในกันดีกว่านะครับ เปิดมาได้สักพักเดียวนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เข้ามาตรึมเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับแป๊บเดียว300คนนะครับแต่เท่าที่ไปดูเนาะนะครับมาตรฐานโดยรวมโดยส่วนมากนะครับเมื่อคืนก่อนผมไปดูน้องมุกดาเนาะนะครับ 1,700 1,800 เนาะนะครับฐิสานี่ก็ คือมันอยู่ช่วงเวลาออนด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้เนาะนะครับเพราะว่า ในช่วงเวลาการออนบ่อยออนไม่บ่อยมันมีผลอยู่นะครับในการดันฟีดนะครับก็เปิดได้แป๊บเดียวก็มาทักทายเรื่องทรงผมของน้องส่งรูปหัวใจนะครับแล้วก็ไล่เก็บของแน่ดูสิครับแม่ก็อันนี้รูปจุ๊บนะครับเป็นสติกเกอร์ใครจะส่งแบบนี้ต้องแลกเหรียญกันก่อนนะครับก็เข้ามาคุยบางคนก็เข้ามานะครับบอกว่าอ้าว น่ะนะครับ มาเพลงแนวเศร้าอีกแล้วนะครับฐิสานะครับ ยังไงวันนี้มาเพลงเศร้าหรือเปล่าคือก็พยายามจะโยงไปอีกแล้วครับท่านมันไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็พยายามจะจับโยงนะครับทำผมตอนนี้นอนยังไงคะนี่ อันนี้เป็นช่วงที่คุยกับแฟนคลับนะครับบอกว่าทำผมก่อนนอนนะครับทำเป็นร้อนเป็นร้อนนะแบบเนี้ยสวยนะครับแต่จะนอนแล้วทำ <laughs> ทำไมทำอะไรนะครับน้องก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับก็บอกว่าส่วนมากทำนะครับแล้วนอนแล้วพรุ่งนี้นะครับมันสะดวกแล้วออกไปไม่ได้เสียเวลาอะไรยังไงกันมากนะครับก็เป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ได้สักพักหนึ่งนะครับปรากฏว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว creator น่าจะเป็นเมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะเป็นชาเย็นนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วครับแม่ชาเย็นนะครับกับผองเพื่อนนี่แหละนะครับเหมือนจินนี่ใช่ไหมนะครับอีกคนหนึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับถ้ามองผิดก็ขออภัยด้วยนะครับมองไม่ค่อยเห็นช่วงนี้ตาไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็มันค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะดึกแล้วนะครับก็มาปุ๊บแน่นอนนะครับน้องเป็นคนที่สนิทและคุ้นเคยกันในโลก TikTok วงเล็บนะครับในโลก TikTok อันดับแรกก็สวัสดีค่ะพี่ฐิสาก่อนเลยนะครับมารยาท ก็ซึมซับวัฒนธรรมไทยไปนะครับเจอคนไทยไปลามาไหว้ก็แล้วกันก็มานั่งคุยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมพยายามจะเก็บ moment นะครับแล้วก็ moment ของแฟนคลับแล้วก็ moment ของ เขาเรียกว่า my friend ในโลก TikTok มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อบางทีใครตามไม่ทันก็อาจจะอยากจะดู moment นะครับ main หลักอย่างเช่นแฟนคลับของน้องฐิสาน้องกันนี่อะไรยังไงหรือเปล่าน้องกันจะมาไหม วันนี้ตอบได้เลยว่าไม่ทราบและไม่รู้ต้องดูกันยาวๆนะครับมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็มาถามว่าฐิสามีเพื่อนไหมฐิสาก็เลยดึงเพื่อนเข้ามาอยู่หนึ่งคนมาช่วยในการ PK นะครับก็ออกตัวนะครับ อีกคนที่เข้ามานะครับก็ เป็นคนไทยเนาะนะครับที่เข้ามาแล้วก็บอกว่านะครับวันนี้นะครับพี่ฐิสาแบกให้หน่อยพี่สาบอกว่าวันนี้จะแบกก็คงยากอยู่เพราะว่าไม่ได้ออนอยู่หลายวันของไม่มีเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องสู้กันไปตามนั้นเลยนะครับแหม ก็บางคนก็มาถามนะครับรายการจะมาอะไรยังไงวันไหนก็ยังตอบไม่ได้รู้ไหมใครโสดเนาะนะครับฉะนั้นก็ดูกันไปนะครับส่วนมากผมจะเอาโมเมนต์คอมเมนต์นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องมากกว่านะครับผมอยากเห็นบริบทนะครับที่คุยกันในเนื้อหานะครับแต่ส่วนองค์ประกอบโดยรวมนะครับในการPKอะไรยังไงพวกนั้นนะครับก็เอามาฝากนิดๆหน่อยๆหรือว่าโจกึมก็แล้วกันนะครับบางคนก็มาดูนะครับว่าฐิสานะครับมุมนี้น่ารักจังคือมันจะเป็นคือมุมแบบเต็มกับมุมแบบเล็กๆน้อยๆในการ PK นั่นนะครับ TikTok มันจัดแสงไม่เหมือนกันนะบางทีดูจอเล็กเนี่ยนะครับจะสวยกว่าจอใหญ่ก็มีนะครับบางคนก็เข้ามาบอกโอ้โหวันนี้ฐิสาไลฟ์ด้วยนะครับตามไลฟ์นะครับ ต่อนะอย่าเป็นต่อนะกลายเป็นพิมพ์ต่อคอนะครับ TikTok มาตามไลฟ์ของ TikTok มานะครับก็ตามให้กำลังใจนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นบริบทนะครับเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วง PK ผมเลยชะแวบออกมาใช้เวลาให้สั้นที่สุดมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับทราบก็แล้วกันนะครับมีอะไรยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมจะขมวดเรื่องราวนะครับช่วงนี้นะครับก็พยายามจะเอาข่าวคราวของ ดารานะครับช่องวันอ่ะบอกช่องวันได้นะครับเพราะว่าเป็นน้องเข้มกับน้องมุกย้ายไปอยู่ช่องวันเนาะนะครับก็ไปเล่นละครอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ก็ตามให้กำลังใจกันไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆที่น่าสนใจดูแล้วไม่เครียดพยายามจะนำเสนอให้มากนะครับยกเว้นถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆนะครับแหมก็ต้องนำเสนอแบบเครียดๆนะครับความจริงวัดพระบาทน้ำพุกับหมอบีก็เรื่องตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะบอกได้เลยว่ามีเจ็บนะครับมีเจ็บแน่นอนเอาแค่นี้กันก่อนครับผม